ใครเดินนำหน้ามา <laughs> มนตรากับดำหางกวัก เดินนำหน้ามาก่อนใครเลย ตามมาด้วยบุญทวี อยากเดินเล่นกับหลวงปู่เหรอ เดินเล่นกับหลวงปู่หรือว่าจะเดินเล่นกับไก่ ไก่อยู่ตรงนี้ไง ไก่อยู่ตรงนี้ สถานที่ที่ไก่เขาชอบอยู่กันตรงนี้กันครับ อยู่ตรงนี้กัน บุญชู บุญชิด บุญชอบ เดินตามกันมาแล้ว เดินตามกันมา สวนเสเฮฮาตามภาษาเหมียววัด เดินเล่นเดินเที่ยว พักผ่อนสบายใจ เด็กวัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปาง เล่นกันแล้ว เล่นกันบุญ บุญชอบกับบุญชิด บุญชอบกับบุญชิดเล่นกันตรงนั้น ดูแล้วสุขสันต์สบายใจ เหมียวรักกันดี ไม่มีปัญหาอะไรครับ ส่วนเหมียวที่เกเรก็ตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะ ตอนนั้นไป ห้ามแล้วก็บอกกล่าวเขาคงจะฟังอยู่นะ คงจะฟังเพราะว่า บอกเขาให้เขาได้รู้ว่า เราอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนกันเขาก็ไม่กวนกันแล้ว ตอนนี้ไม่กวนกันแล้ว มีน้องไก่ก็อยู่ด้วยกันนี่ครับ ไก่ก็อยู่ด้วยกัน <laughs> ทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวีเดินมาเล่นกับไก่ ทรัพย์ทวีโตเป็นสาวจากเหมียวเล็กๆเหมียวเล็กๆที่มาเหมียวเดียว <laughs> ทรัพย์ทวี อยู่กับไก่เล่นกับไก่ตอนนี้ เป็นเพื่อนกันแล้ว เพื่อนกันแล้ว <laughs> ครับก็ขอนำภาพความสุขความน่ารักของน้องๆเหมียว ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ <coughs> มนตรี มนตรีกระดำหางกวักอ้ามนตรี มนตรี อันนี้ พิชิตชัย พิชิตชัยมนตรี อยู่ด้วยกันนะ เล่นกันครับเล่นกันเอาเล่นกันครับ